โอ้เขาเอากะละมังสอดไปแบบนั้นเลยนะคะ เราก็เพิ่ง มาทำการมาเอารังผึ้งครั้งแรกเหมือนกัน เราก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่เรามาเอารังผึ้งแบบนี้ ดูวิธีการทำนะคะ ถ้าเราโดนต่อยเราก็จะมาทำการถ่ายคลิปให้สอนคนดี แค่เพียงคลิปเดียวนะคะ ก็จะไม่ได้ยินเสียงเราอีกต่อไปเลย ตอนนี้
โอ้ท่านผู้ชมมาดูนี่ครับ
ตอนนี้เรากำลังเอานะคะ แต่ผึ้งไม่ดุเลย ถือว่าเป็น ความโชคดีของเราด้วยแหละ ถ้าเราโดนผึ้งต่อยแล้วเราวิ่งแล้วเราไม่ถ่ายคลิปเราก็จะโดนสอนด่านะคะ เพราะเขาดุเหมือนผึ้งเลย นี่นะคะกำลังทำการขุด ตัดมันเอา แต่เห็นสีน้ำผึ้งแล้วเหมือนจะอร่อยมาก แต่เสียดาย กินไม่ได้เลย โหสวยมากเลยอ่ะทุกคน แต่เราก็ร้อนด้วยแหละ ดูนะคะ ดูท่าการขุดเขา ไม่มีใครเหมือนจริงๆ เพราะเขาเก่งมาก โหทุกคนเห็นข้างงูตรงนี้ไหม ไม่รู้งูอะไรเหมือนกันนะ แต่ตรงนี้ก็จะเป็นรังผึ้ง และด้านในตรงนู้นก็จะเป็นรังปลวกอีกทีนึง
โอ้ท่านผู้ชม ดูนี่ครับ โอ้ย
นี่นะคะ เขาได้มาแล้ว เดี๋ยวก่อนเพชร นี่นะคะ เขาได้มาแล้ว สวยมากเลยอ่ะรังผึ้งอ่ะ นี่ น่ากินมากเลย ตอนนี้เขากำลังจะไปดูนะคะ ว่าเขาเอาออกมาหมดหรือยัง อันนี้คือการเอาแบบไม่ใช้ไฟเลยนะถือว่า
อันนี้เป็นวิธีของผมนะครับเอาแบบไม่ใช้ไฟครับผมเอาแบบสดนะครับ ตอนนี้ก็หมดแล้วนะครับมาดูครับท่านผู้ชม
นี่เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะ นี่นะมันหมดแล้ว
ฮะ
แล้วก็ไม่มีอะไรเลย ด้านในก็จะเป็นรังปลวกเหมือนที่พูดเมื่อกี้ แล้วก็ตัวนี้
เป็นคราบงูเห่าครับ
เป็นคราบงูเห่าตรงนี้
ครับผม
แล้วก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันเป็นคราบงูเห่านะ
อ่ะ โอเค ท่านผู้ชมคนไหนที่ชอบการเอาแบบผมลองเอาไปเลียนแบบได้นะครับก็คือทำไมผมถึงไม่ใช้ไฟนะครับก็คือหนึ่ง แล้วก็ สงสารมันด้วยนะก็คือไม่อยากใช้ไฟไม่อยากทำร้ายมันถ้าเราทำร้ายมันมันก็ ค่อยๆมีลดน้อยลงไปเรื่อยๆครับผมผมก็เลยเอาสดแบบนี้ครับผมเอาสดตลอดครับผมไม่เคยใช้ไฟในการเอานะครับผม อ่าวันนี้มันเพราะว่ารังนี้มันน่าจะมาทำได้แค่ไม่นานนะก็ประมาณสักสองสามเดือนนะผมถึงได้น้ำแค่นี้จริงๆมันต้องมีเยอะกว่านี้อีกครับผมวันนั้นผมไปเอาอันนี้ได้ประมาณ โอ้ยเต็มกระมังนี่เลยครับเยอะกว่านี้อีกครับผมแค่รังเดียวนะผมแสดงว่าอันนี้มีอยู่นิดเดียวครับผม อ่ะ
เขานี่เป็นคนดี
เดี๋ยว
อุ้ยอุ้ยคนดีชม อุ้ย <laughs> ตอนนี้เขากำลังทำการถมนะ
เราจะถมไม่เยอะนะครับเราจะ ถมให้นิดเดียวให้มันมีรูให้มันครับ
ให้มันมาทำใหม่ใช่ไหม
ใช่ โอเคประมาณนี้ครับผม
โอเค
อ่ะ
ไปแล้วนะ
อ่ะ
ตรงนี้ผึ้งนะสวยมากเลย
โอ้ย
โอเค บ๊ายบาย
อ่ะ ท่านผู้ชมครับยังไงก็ฝาก
ฝากช่องหน่อยไหม
ติดตามผมด้วยนะครับสอนคนดีครับผมเดี๋ยวจะทำคลิปออกมาให้ท่านผู้ชมเรื่อยๆนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปครั้งต่อไปครับผมและเจอกันคลิปหน้าครับผมสอนคนดีแล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ
โอเค บ๊ายบาย ตอนนี้เรากำลังจะกลับไป ไอ
อืม
สวนแล้วนะคะ
เดี๋ยว ขอชิมให้ท่านผู้ชมดูนะครับ
อืม ก็อดใจไม่ไหวตรงกลางทางอะเนาะ
เฮ้ย
ก็อย่างว่า
ไหนๆก็ เห็นนะครับดูนี่ครับน้ำ
โอ
โอ้ย
้ สวยมากเลยอะ แต่เรากินไม่ได้อะ
หอย มันจะหวานแบบหอมนะครับผม ผึ้งสดนะครับ อืม อืม
โอ้ดูน้ำมันหยดนะ
อืมท่านผู้ชม อืม ไป ที่เหลือเดี๋ยวเอาขายครับผม
เขาจะเอาขายนะคะ เขาไม่ได้เอาไปกินนะ ตอนนี้กำลังจะเดินไปแล้ว
ไป
ร้อนมากเลยนะคะทุกคนดูวิวเราขึ้นมาสูงมาก